ป้าเบิดแสบแล้วบัดนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านค่ะ พามาดูเด็กป่วนนะคะแม่ๆโอ้ยเบิดแสบแล้วเมาขึ้นให้แม่ขึ้นแต่แม่ เอาขึ้นเอาขึ้นเอ้ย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  <laughs> หาวคักหาวคักดีดคัก ดูสร้างวีรกรรมแล้วนะแม่ๆวีรกรรมตะกร้าขิดไปแล้วนะคะนี่ ปีนทอง ปีนทองป้างาง <laughs> ตะกร้าผลไม้แม่กำลังแซ่บๆปีนทองป้างางค่ะแม่ๆเอ้ย โอ้ยเนาะ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> แม่เบิดแสบเลยบัดนี้ แม่หมดความอร่อยเลยนะคะแม่ๆป่วนมากเลยค่ะแม่ๆค่ะ ป่วนมากเลยครับผม ดู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ป่วนจังเลยนะ หนุ่มน้อย ป่วนมากเลยนะ เดี๋ยวมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วจะกล้าออกมาไหม จะกล้าออกมาหาตะกร้าอีกไหม จะกล้าไหมจะกล้าไหม <laughs> จะกล้าไหม <coughs> ดูกันค่ะแม่แม่ดูกันค่ะ จะกล้าไหมเนาะจะกล้าไหมเนาะนี่ ป่วนมากเลยครับ <laughs> แม่ไม่ยอมให้ไปเล่น ดันไว้ยี่หลาดันไว้ <laughs> เอ้ยดูแม่แม่ดูทำดูทำ ดูทำเข้า นอนลงนอนลงแม่บอก นอนลงนอนลง <laughs> ไม่มีใครดื้อเท่านี้แล้วแม่แม่เอ้ย เด็ก4 วัน เด็ก4 วันอะไรจะขนาดนี้แม่แม่ ตะกร้าผลไม้แม่ก็ไม่เหลือนุ่น ตีลังกาแล้วนุ่น เด็ก4 วันอะไรขนาดนี้เนาะแม่แม่เนาะ เอาสู้กันแล้วแม่กับลูกสู้กันแล้ว <laughs> ลูกก็จะมาเล่นแม่ก็ห้าม เอา เอา <laughs> เอา ใครจะยอมใครเอ้า <laughs> ใครจะยอมใครเอ้า <laughs> ดูค่ะแม่แม่ ร้ายกาจจังเลยนะตัวเล็ก ร้ายกาจมากเลยนะภูคำเอ้ย ร้ายกาจจริงๆนะคะแม่แม่ ร้ายกาจมากๆเลยครับผม อะไรนะ <laughs> ดูดูดู เออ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  เออ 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 คักเลย ดื้อมากดื้อมากเลยนะคะแม่แม่ ก็แล้วนู่น <laughs> มาโดนทรายเสกแม่บ่เออ โดนทรายเสกแม่ไปเก็บตะกร้าแต่ผลไม้ให้แม่เลยนั่น ไป ไปเก็บตะกร้าให้แม่ก่อนนั่น ดูมาเล่นข้างหน้าไม่ไหวมาหางแล้วเขาไปอยู่ <laughs> โอ้ โพดโพดได้ละเนาะ แม่แม่เอ้ยมาเมืองอะเด้อค่ะนี่ดื้อแห้ง <laughs> ดื้อสุดๆแล้วนี่ เด็ก4 วันอะไรจะขนาดนั้นเนาะ เด็ก4 วันอะไรขนาดนั้น แค่4 วันเองครับ แค่4 วันเองนะครับผม ดื้อมากเลย แม่อท้ายลูกเธอทำไมดื้อจังเลย เธอไหวไหมเนี่ยแม่อไทยเธอไหวไหม ลูกเธอทำไมอย่าดื้อจังเลยนี่ ดื้อสุดๆเลยนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> โอ้ยดูค่ะแม่แม่ เอ้ยสู้แม่นะคะสู้แม่นะคะไม่ยอมแพ้แม่นะคะนี่ดันอย่างเดียว ให้แล้ว แล้ว ดันอย่างเดียว <laughs> สุดยอดสุดยอดเลย ลูกใครวะ แม่ไทยบอกว่าโอ้ฉันละปวดหัวกับลูกฉัน แม่ไทยบอกว่าฉันละปวดหัวกับลูกฉันมากเลย แต่ละวัน ลูกฉันดื้อมากๆเลยซนมากๆเลย อะไรกันเนี่ย <laughs> ดูค่ะแม่แม่ดู <laughs> ดูแม่แม่ดู โอ้ โอ้ยดูค่ะแม่แม่ดู นี่ <laughs> นี่เห็นไหม เออ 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 ยังจะมุดมาได้อีกโอ้ สุดยอดแล้วดิ สุดยอดแล้วภูคำนี่ โอ้ สุดยอดแล้วค่ะแม่แม่ ค่ะขนาด ไม่ยอมมาแล้ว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  ตัวไหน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 มานี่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  รูปหล่อรูปหล่อ รูปหล่อรูปหล่อ มือค่ะแม่แม่รูปหล่อ รูปหล่อรูปหล่อ ตาเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่แม่ครับผมหล่อไหมครับไปแล้ว <laughs> ดากมันติวไปคุณ ดื้อจังลูกฉันดื้อจังเลย ปวดหัวมากเลยนะผู้คำ แม่ปวดหัวมากเลย ทำไมเจ้าดื้ออย่างนี้ ไปแล้วนุ่นไปป่วนเขาแล้วแล้วนุ่น ออกมาวุ่นวายอย่าเล่น ผู้คำอย่าเล่น พูดยากจริงๆเลยผู้คำนี่ <laughs> พูดยากมากๆเลยผู้คำ โอ้ยดูหน้าตาแม่แม่ <laughs> โดนแม่ห้ามดูหน้าดูตามาแล้วย่องย่องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตาเตยมาออกเลยเด้อนี่ไม่เหลือนะนี่ตะกร้าคิดเลยนะนี่ <laughs> จ้องแล้วนี่ <laughs> ดู ไปป่วนแม่แล้ว อย่ามากวนแม่กำลังอร่อย แม่ไทยบอกอย่ามาป่วนแม่ แม่กำลังอร่อย <laughs> เอ้ยแม่แม่เอ้ย <laughs> ดูค่ะดู เออ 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 โอ้ยเนาะกินไม่อร่อยหรอกเนาะแม่เอาไทยเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ คักขนาดเลยค่ะแม่แม่ <laughs> เน่เน่ <laughs> ปวดมากเลยนะนั่นน่ะ ปวดมากเลยครับผม นี่เน่ อะไรนักหนานี่ ผู้คำ อะไรนักหนา <laughs> หางชี้แล้วแม่แม่ <laughs> หางชี้แล้ว เออเต่าน้อยหางชี้แล้วแม่ หางชี้แล้วหางชี้แล้ว เออโกรธโกรธ โกรธงอนแล้ว งอนให้แม่แล้ว รำคาญแม่แล้ว หนูเล่นหน่อยก็ไม่ได้รำคาญแล้ว รำคาญแล้วครับผม ดูค่ะ FC ค่ะดูค่ะ <laughs> อุ๊ยหอบสองมัดเลยบอกแม่อรทัยโอ้โห ถือหอบไว้สองมัดเลยนะคะแม่แม่ FC ค่ะนี่มาแล้วจ้องแล้ว อะไรเขียวเขียว อะไรเขียวเขียวจ้องแล้ว อะไรเขียวเขียว จับดูคำดูอะไรเขียวเขียว <laughs> โอเคนะคะแม่ๆในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับเรากันเยอะๆด้วยนะคะ ฝากน้องภูคำ กับแม่ๆพ่อๆในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย